ใกล้อยุธยาแล้วค่ะ
ไฟแดงนะไฟแดง รอก่อน
เหลืองอีกแล้ว
ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลอยุธยา
โซนโรบินสัน
บรรยากาศงานที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะ ที่เวทีนะคะ
เป็นเมี่ยงนะคะเราก็จะมีร้านเมี่ยงคำลูกแม่สะอาดนะคะ แม่มากี่ตัวด้วย ข้าวยำปูนะคะ มาจำหน่ายด้วยนะคะก็มีให้เลือกเลยชอบแบบไหนสามารถแวะมาอุดหนุนกันได้ รวมถึงมีเป็นขนมตาลด้วยนะคะใครที่สนใจลองมาที่15 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะร้านอยู่บริเวณโซนฝั่งโรบินสันนะคะร้านเมี่ยงคำลูกแก้วแม่สะอาดด้านนี้เลยค่ะ ต่อกันด้วยร้านเด็ดด้านนี้เราจัดโปรโมชั่นเลือกได้เลยคละได้หมดนะคะ3อย่าง100 บาทนะคะด้านนี้เลือกได้เลยโอ้โหมี